สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่ในเกม มายคราฟมินิเกมนะครับ มินิเกมซะด้วย ไม่ใช่ โอเค ตอนนี้ก็เรากำลังฝึกเดินอยู่ <laughs> ไม่กำลังฝึกวิ่งอยู่สิ วิ่ง โอ้ยแบต โอ้ยแบตเหลือ 10% แย่แล้ว เฮ้ย ขอใช้แบตกันนะ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ไม่ยาวมากหรอก สั้นๆ แต่ไอ้นั่นยาวเว้ย นี่เล่นแบบนี้กี่ทีวิ่ง <laughs> เล่นแบบนี้กี่ทีวิ่งไม่ค่อยได้เลย เฮ้ย เสียบผิด เฮ้ย ไม่ตกเว้ย หนังไม่ชอบคนทะลึ่ง <laughs> เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ลงมาร้องเพลงได้ไงเนี่ย สุดยอดจัดเลย โอ้โห เออเนาะ เพลงมันหลอนหู โอเค โอ้โห ระเบิด ระเบิด ระเบิดเวลา โอ้โห แม่งเจ็บ ไอ้เพื่อนเขาไปต่อยังวะ ยังไม่ต่อ เฮ้ย เรามี4คน แต่ทำไมรู้สึกว่าเห็น3คนวะ เฮ้ย ลูกธนูก็ไม่มี เฮ้ย แต่เมื่อกี้อะไรวะ นะ เนี่ยกดชิปก็เทพไม่ได้เลย เล่นหลังมือถือพิการก็เป็นอย่างนี้แหละ เอื้อ เกือบตก โอ้โห เกือบแล้วเกือบ โอ้ด่านมืดซะด้วย อิ โอ้โห ไม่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  เกือบเจ็บเลย เจ็บหนัก เฮ้ย ดวงทำจากอะไรวะเนี่ย แนว ดึงดื้อดึงดื้อดึงดื้อดึง เดี๋ยวนะแนว ช่ำช่ำ เฮ้ย ได้แล้ววะ รองเท้าเหรอ ไฟ คนละข้างวะ อันนี้เดี๋ยวเขาดูคุณสมบัติก่อน แคลอรี่ 0% ตก งั้นเอาไฟดีกว่า เอา โอ้โห มันตกต่อหน้าต่อตาเลย โอ้โห แพ้แน่นอนตานี้ ไม่หวังอะไรหรอก แค่จะมาส่ง โอ้โห คอ เฮ้ย คอหัน อืม คือ เฮ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ยกระโดดกระ เฮ้ยมึงมากูวางระเบิดแน่ มึง ตายอุ้ยไม่ตายอุ้ย อีเวละ ไปแล้วเว้ยบายบายไอ้โง่ ไปแล้วไอ้โง่โอ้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  โอ้มันวาร์ปได้ด้วยอี เสียง เออมันก็เล่นแบบ โทรศัพท์อยู่ช่วงกระรวยเนาะ อ๋อโอเค งั้นขอ เดี๋ยวไปเล่นอีกมินิเกมหนึ่งดีกว่า ไม่รู้นะว่าคลิปนี้จะได้ตัดต่อไหม เดดรันก็น่าหนุก เอา บล็อกบอร์ดไหมบล็อกบอร์ดก็ใช้ได้อยู่ ก็ เอ๊ะ บล็อกบอร์ดนี่แหละ โหคนไม่เข้าสักที ไม่เข้าแต่เมื่อกี้เข้านะ โอเคเดี๋ยวจะไปเล่นบล็อกฮันดีกว่าไม่เคยแทบจะไม่เคยเล่นเลย ไปเตะโอ้ เนี่ยมันวิ่งกดวิ่งไม่ค่อยได้เลยวิ่งลำบากจริงๆ เดี๋ยวเอาเป็น อะไรวะโอ๊กโอเคอ่ะ โอ๊กริเวอร์ โอ๊กริเวอร์ อะไรวะเนี่ย ไม้โอ๊กเหรอ โอ๊กโอ๊กแปรรูปเหรอวะ อ้าวพุ่มไม้พุ่มโอ๊กอ๋อ พุ่มไม้โอ๊ก แล้วเราจะไปซ่อนไหนเดี๋ยววะเนี่ย เดี๋ยวพุ่มแจงเกิล <laughs> พุ่มป่าอะไรวะเนี่ย มา เฮ้ยจริงๆเคยอัดคลิปนี้ไปด้วยนะแต่ก็มันอยู่ในช่องเก่าแล้วนะ แล้วก็คลิปนั้นไม่มีเสียงซะด้วย <laughs> เสียงหายไปไหนก็ไม่รู้ ผมไม่รู้ครับคุณตำรวจ วิ่งสิครับเราคุยอะไรล่ะ รออะไรวิ่ง วิ่งทำไมหรือเลยวิ่งทำไมเนี่ย ตำรวจยังไหมนะตำรวจ ผมแค่ทำอุปกรณ์ ไปเลยเว้ย <laughs> เนียนอยู่เนียนอยู่ เฮ้ยได้ดาบมาด้วย เอ้ากูตายแล้วเหรอวะ เฮ้ยตายแล้วเหรอ เฮ้ยตายได้ไงวะเนี่ยโอ้โห เฮ้ยตายแล้ววะเนี่ย เอ้าตายตอนไหนวะ วูบอยู่ดีก็วูบเอ้า เออแต่ก็ลองเล่นหน่อยวะ มันมีไม้อยู่ มันไม่เนียนเหรอวะ ไม้ มีแอป เทอร์เมรอน แล้วมันมาตอนไหนวะเนี่ย เฮ้ย เทอร์เมรอน ไม่ใช่ ไม่ใช่ เฮ้ยนี่เหรอ ไม่ใช่ นี่เหรอวะ ไม่ใช่ หรือว่าตรงนี้อ๋อมันอย่างนี้ว่าโค ว่าตรงนี้ไม่ใช่อีก อยู่ตรงไหนวะ ไม่ใช่ เนี่ย โอ้เกมโอ้โหโทรศัพท์กระดูอ่ะ โอ้ โทรศัพท์กลัวระขนาดนี้ อืมฮึ อืมฮึ อยู่ไหนกันวะ มันหายากจริงๆแล้วคุณไปอยู่ไหน กลุ่มอะไรวะเนี่ย ไม่มีเลย โอ้1 นาทีแล้วยังหาใครไม่เจอเลย ว่าเราตาถั่วเนี่ย ยังมีเสียงด้วย บอกบอก เรียนอยู่ไหนกันนะ มันอยู่แถวนี้แหละนี่ไง มันอยู่ชั้น2แล้วมันขึ้นไปไงวะ ต้องหาบันไดขึ้นละ ให้เล่นซ่อนแอบบ่อยซะด้วยจะไปรู้ไหมล่ะเนี่ย ทีนี้ตรงเราตาย โอ้ เอาไปเจอเลย อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ โอ้ชั้น2อยู่นี้ ต้องไปปราบปรามผู้ร้ายข้ามแดน เฮ้ยนี่แตงโมแตงโม เฮ้ยแตงโมแตงโมแตงโม วิ่งไม่ได้อีก กด อยู่ไหน นั่นไงบักแตงโมบักแตงโมบักแตงโมโอ้ บักแตงโมนี้ไปได้แย่เลย บักพงไม้ก็ด้วย โหรับแพ้เลย เสียดายโอ้ จบคลิปแล้วแม่งเลยจบแล้วบ๊ายบาย